ง่ายก็ง่ายง่ายเนาะ
ใช่
สวยนะนี่
อืมดูเนื้อเนียน จัดไปสวยๆคิวนี้ หืม
สวย
เนี่ยเหลืองๆนะเนาะ
แล้วพอดีทาน
เนื้อสุกหมดเลยมีเนื้อสุกกับเนื้อนิ่ม
มีแต่สุกพร้อมทานนะช่วงเย็นๆนะ จะมีกรอบนอกนุ่มในอีก อีก แถวหนึ่งนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ จัดไปหนึ่งถุงเต็ม
หกร้อยห้าสิบ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี นะครับผม มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนลาดกระบังนะครับวันนี้ทุเรียนสวยๆเลยนะผม เนื้อสุกพร้อมทานกรอบนอกนุ่มในมีให้เลือกเยอะนะผมวันนี้ราคาย่อมๆนะครับราคานี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า
โอ้โห วันนี้ สุดจัดครับวันนี้จัดโปรโมชั่น พรุ่งนี้ทุเรียนเข้าอีกนะครับเนี่ยหนึ่งตันเลย ยกลูกเลย อ๋อ คนกินอยู่ในรถ ลูกค้าได้แล้วเห็นไหม มาต่อ
เนื้อดีไหมพี่
ลัง
ดีเลยครับ
ครับ เนื้อเนียนกิ๊บ
เหลืองๆนี่จีนเขาไม่ใช้แล้วคนไทยเอามาใช้ต่อ
ใช่
จะได้เหลืองต่างใจ
ครับ
โอ้ไลฟ์สดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ทุเรียนร้านนี้ชั้นหนึ่งเลย
นี่ขอบคุณ
การันตีมาเลย
การันตีจากลูกค้าจริงครับผม
อยู่ตรงไหนนะ
อ่าจากถนนเจ้าคุณทหารครับผม
โอ้โหใหญ่โคตรอะ
เลย มันเลิเลยอ่ะดูดิมันเลิเลยว้าว
กลัวนะ
รีบมาก่อนของดีหมด
ใช่ครับ ถ้ามาไม่ทันเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้มีเติมทุกทุกวัน
มาไม่ทันเจอกันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
เอาจัดโปรเปล่าอ่ะ
จัดโปรด้วย
โอ้โหจัดโปรอ่ะมีโปรอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
แจกเปลือกโปรแจกเปลือก
โปรแจกน้ำน้ำฟรี
แจกอะไรอ่ะ
น้ำฟรีน้ำฟรี มีน้ำ
พูดไม่ดีแจกกล้วยไปกิน
<laughs> มีน้ำฟรีบริการลูกค้า มีน้ำฟรีบริการลูกค้า
จอดรถสะดวกไหมอ่ะจอดรถอ่ะที่จอดรถมีเปล่า
สะดวก มีสะดวกเยอะมากครับใช่
จอดรถสะดวกสบาย อ๋อที่จอดรถยาวเป็นกิโลเลย
อืม ใช่ครับต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะผมสะดวกจริง
สะดวก สุดยอด พ่อค้าล่ะพ่อค้าดีไหมนี่ไหนดี
<laughs> ลูกค้าดีผู้ใส่อาจจะอาจจะใส่ดีด้วยนะครับ ลูกค้าก็น่ารักนะครับผม
ขอบคุณครับ
จัดไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฮะอยู่ไหนอ่ะรามคำแหงซอยสอง
ฝากลูกฝากหลาน
ง่ายก็ง่ายง่ายเนาะ
ใช่
สวยนะนี่ต้อง
อืมดูเนื้อเนียน จัดเป็นแถวแบบนี้เลย ลูกค้าชอบแบบเป็นแพ็คก็ เลือกได้ครับทุกคน มีหมดแตะดูได้ครับ สวยๆ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับมีให้เลือกเยอะ พิกัดนะผมกับร้าน ร้านทุเรียนลาดกระบังนะครับผมพิกัดนะผมถนนเส้น เจ้าคุณทหารนะครับ มุ่งหน้าไปร่มเกล้านะครับผม มุ่งหน้าไปร่มเกล้า มุ่งหน้าไปสะพานสูงนะครับ หรือไม่ก็ปักหมุดปัก จี พี เอส มาเลยครับผมพิมพ์คำ search คำว่าทุเรียนลาดกระบังนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับปั๊มนะครับผมปั๊มสีเขียวๆนี่เลย มีให้เลือกเยอะครับทุเรียนมีเข้ามีเติมทุกวันนะครับผม มีเข้าเติมทุกวันเติมตลอดนะครับ ทุกคน ลูกค้าชอบแบบเป็นแบบเป็นไหนก็เลือกดูได้นะครับ เรียบร้อยนะจ๊ะ แวะมาเลย สุกพร้อมทาน
สี่ร้อยหกสิบบาท